ยแม่
ผมก็อดีตตำรวจแต่นั่นบ่อทอง ผมก็ตอนอดีตตำรวจบ่อทอง
อย่ามา
ตั้งแต่
ลูกสาวลูกสาวลาชื่อเล่นว่าตกก็จัดออกยังเขาท่าก็เดิมไม่ใช่ปัญญามั่งก็เพราะว่าเขาปัญญามี
โลก แล้วออกมาเรียนต่อ ก็ไม่ไม่ได้เข้าไปที ทำงานมาสี่กระทรวง มันก็ต่อเนื่องกันไป
ปัญญาด้องปัญญามองปัญญามองปัญญามุมก็จัดงานพอนามนความเจ็บจะได้คนไข้จะมี
อายุราชการจริงๆแล้วก็ น่าจะยกมาต่อแต่มันต่อไม่ได้ เออผม
ได้คนไข้จะมีคิดอะไรให้ได้หมดเนไม่ใช่ปัญญาเก่า
ผมอายุราชการแค่ยี่แปดยี่เก้าปี แต่รุ่นคุณโอ้ยสี่สิบขึ้น
ปัญญา ใหม่ ไม่สาอับสานุนาจะยากจะจน
ตำรวจพูดอะไรเยอะแยะ ผมไม่ได้
เอ่ยสนีจัดงานให้พ่อรื่นก็แม่มะลิก็ดีเน่อย่างสนี
สี่กระทรวง จากตำรวจไปอยู่สำนักนายกเสร็จแล้วก็มาอยู่รปช
วันนี้ได้จัด งานใหญ่
พ้นจากรปชมาอยู่สรรพมิตร
ถ้าเป็นดอกไม้ ก็บานจิตที่ไหนมีมะลิให้มีพ่อรื่นชื่นบาน
ทักทายกันเด้อพวก น้องผมสองปี
ใจ
เออที่ไหนมีดอกนี่มะลิแต่ที่นี่ก็ต้องมีรื่นดอกนากะวาวนา นี่ว่าชื่นบานจริง
ใช่ใช่
ท่านเป็นผู้รักเป็นผู้ใหญ่มีทั้งผู้ชาย มีทั้งผู้หญิงแม่บ้านพูดบ้านจ้าดูหน้าดูตาก็บ้านเจ้าวา หนังสือเต็มลูกโตลูกโขลูกตาแต่ปีนี้ก็มีมาเห็นกันเต็มลูกเต่า
มาสองคนลูกกันเนี่ย
เต็มลูกเต่านี่ตลอดน้องตอกเนื้อไม่ให้ลูกลำเมือง และลูกเตย เองก็ใหญ่มาเสร็จไม่พระเสียดนาพระเสียอายุครบแปดสิบปีก็ขอให้สมความประสงค์
ขอบคุณจ้าขอให้รวยๆนะจ๊ะ
ทั้งคืนเช้าคืนแรงให้เรียวให้แรง ขึ้นลงจะได้นอนโล่งชมดอกมะลิ ตลอดคืน เลย
เออจะได้นอนลงชมดอกมะลิ ในว่าตลอดและนางงามเอ้ยคืนเลย คนไหนมางานพอรื่นในวันนี้ให้โชคดี แม่พี่น้องเอ๋ยก็ไม่ใช่คืนสั่งก็งามเอ๋ยคืนลา
ชียา วิชา
วันนี้จะให้พรนะไม่มีหนามีมือใครมางานของพอรื่นให้โชคมานมีมา มานมีมาคิดอะไรให้ได้หมดเลยไม่ใช่มีนะโอ และมี มี ไม่มาเรี่ยวมาแรงไม่มาแห่ง น้องมาราเห็นแต่ลูกพ่อรื่นลูกสาวลาว่าเดินราวว่าเขามาริน รู้ชื่อเลยลาว่าชื่อต๊อกก็รู้ดอกน้อยินยินแต่ว่านางใหญ่คนไหนเยอะ ไม่เนื้อ เย็น เย็น
เออเป็นวันส่งท้ายและเนื้อปีเก่า แล้วก็รับปีใหม่ทำแบบไทยไทย
จ้า
เอ นี่ว่าแปดสิบปีมัน
จ้าเป็นเพลงโคราชเดี๋ยวจะตาม
โลกโลกก็มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ดีแท้ๆตามหลักฐานแล้วก็ไม่ให้ปีมองมีดอกเนื้อปีมนนา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แม่นำเพื่อนนำหมูกินหมูนำมันพอวันตรุษสงกรานต์เอาพอเอาเมรดน้ำมนต์นะแม่รดน้ำมนต์นี่ดอกแม่ตามนบางคนไม่รายเมินนะ เล่นำมาเมยะปันมาเคี้ยวไม้คำกะเว่าที่ถามทำไมเขานางสงกรานต์ปีนี้มีทัดดอกสามหาว ทำไมเราแม่คุณมันก็ไม่คือ แม่เนื้ออุ่นบุญลือแม่ไม้ขมและไม้โข นางสงกรานต์ทรงพาหุรัตนิทัดดอกสามหาว เอามาทัดนาแต่ไรหูเขาบอกว่าปีนี้คนเฒ่าจีหาวไม่รู้หรือไร
เขาจะสนุกสนาน จ้ะ
เป็นปีของคนเฒ่า
สำหรับ จ้า
คำว่าหาวในที่นี้หมายความว่ารื่นเริงบันเทิงใจ
จ้าเดี๋ยวก็จะได้นำพี่น้องทุกคนมาในงานพอรื่นสนุก
ไม่เศร้าโศก